พริกแห้งสักหน่อยเนาะ พี่ส้มตำนี่ก็รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์เหรอคะ ว้า
จ้าเลยจ้า
ตอนนี้มันเป็นเจ้าของร้านอ่ะ กินไม่ปูเหรอจะได้ลวกให้
กินอยู่เอามาสักตัวหนึ่งก่อน
สั่นแงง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 
ไอเดินไอเดินยกยี่วะ 이거는 파파야 알아요? 아, 파파야 알아요?
หมดแล้ว
파파야.
ไม่อยู่เกาหลีเนี่ยทะเล
มะเขือเทศที่น่ารักแท้
ปกติคนเราสิสู่หอยเนาะ
<laughs> โอ้ยเนาะ
ผมจะเห็น ผมมาแค่หอย
มาไม่เอามาแบบมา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 ถ่ายตรงนี้ใกล้ๆแบบเห็นเห็นโคกน่ะ อย่าอย่าถ่ายให้เห็นกันเนี่ย กล้องกับกล้องนะวะ ปลาไหม ทีหนึ่งก่อนเนาะ ใส่อะไรก่อนดีวะ
ตำส้มตำธรรมดาอย่างไร ก็มีมะเขือคืนแล้วนี่
เอาเขาชอบอยู่เด้
ก็ใส่แต่ไหม
เอาเปลือกมันอันเม็ดมันก็ไม่ได้อันนั้นเด้ ไอ้นี่หยิบได้เลยนะ มีขยะไหมตรงเนี้ยอ๋อ
เนี่ย
ผงนัว แต่เยอะนัวเยอะ นี่ร้อนๆเลยตัวนี้ เดี๋ยวนะ มะนาว
นี่เราขนมจีนเหรอ
จ๋า
ขนมจีนก็มีนะ กำลังตำข้าวปุ้นให้อยู่ เดี๋ยวเอานี่ออกก่อนอุปกรณ์มันเยอะเกินไป อะไรมันหลายโพด เดี๋ยวเขาจะเอาอย่างให้ก่อน เอาบักหอยแล้วก็เอาข้าวปุ้นให้แล้วก่อนเด้อ กำลังจับข้าวปุ้น เห็นเส้นมันเราสิตำสู่กิน นี่ปูใครอยากกินอร่อยมาต้มตรงนี้จะอร่อย ใส่หม้อหมูกระทะมันช้า เฮ็ดเองแซ่บเองเบิด
ผงนัวเยอะๆ อร่อยแน่นอน
อืม
จวดจวด
เอาละ
แซ่บแซ่บ
พอยัง
อืม
ใส่จาน
เอาพ่อเหรอวะ
เอาละ
บ้าสไม่ได้ปรุงเพิ่มเลยเด้อเนี่ยปรุงเทื่อเดียวเนี่ย
ตัวเองก็ตำบ่อยจะตาย ตะเบียงนะครับ
แซลมอนจากหน่อยเลยเด้อ
จ้ะจับเลย มักแนวใดจับลงไป
แต่ว่าแต่แต่แต่ว่าโบยังยังบ่เคยกินเด้แบบตำใส่แบบนี้นะ
นู่นกุ้งกุ้งก็มี อ๋อนั่นเดี๋ยวมันจะมีกุ้งสดเขาก็เอาใส่แสบแล้วหรือว่าลวกใส่ก็ได้กุ้งที่เราแกะเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
อ๋อไม่เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปแกะตรงนู้นก็ได้
มันมีที่แกะให้ก็มี
ที่แช่แข็งอะ
อ๋อ
ที่แช่แข็งแต่ว่าเอามาลวกแล้วก็ก่อน มันจะดูน่ากิน
เลือก
บางคนก็เอาสดๆมาแกะเอาเลย อยากกินสดๆมาแกะเอามันมันหน่อย
เดี๋ยวอันเขาปุ่นค่อยกันกินกับเอาก็ได้ดอก
จ้ะเดี๋ยวมาแกะแป๊บเดียว
เอาจากให้หน่อย อืม อืมวางตรงใด โอ๊ยได้สิขวบ 이거 매워.
매워?
아, 매워.
아, 여기 사랑해요. 괜찮아.
괜찮아?
괜찮아.
โอเค เฮ้ยเฮ้ยมันมันแสบตั้งแต่โคกที่แล้ววะ <laughs> โอเค